สวัสดีจ้ายินดีตอนรับเขาสอีสานคนบานจานพี่น้องจา้ามือนีคนบานจานได้ขนมจีนน้ำยาป้าพี่น้องมาแซบๆน้ำกันเบ่หลายน้ำพี่น้องจา้าคืดอยากไหมพี่น้องจัดจัดเนาะจา้าซีมหนามก่อนหัวแห้งพี่น้องแซบหลายขวานุยาตเ้ยพี่น้อง เมื่อยุมกะล้ำพี่น้องกินก็ขอบุญที่เมันเข,า,ข,นา,เนขากันค่ะ ใบหัวลาภาพี่น้องอหอมหอมนกินก็ขอบปุ่นพี่นออ้องลองกมึงเด้อยแสบว้าวพีชพี่น้องใบกะเพราบะหมีนใบหัวลาภาใบกะเพราจะ้ะกินก็ขอบปุ่นกับแสบ ืพักสะละแหนกหอมแห้งข้าวปุ่นเป็นกิโลคนละพี่น้องว่าถาดใหญ่แห้ง หนอดกะทินกบกะทินลิ้มรั่วะกินก็ขอปุ่นกันแบแซ่บพี่น้อง ยาข้าบผุ่นนั่นั่งพีน้องแซ่บแพ้ง กินข้าวปุ่นย้ำในสู่ตายพี่น้องแซ่บพี่น้อง